ให้ ChatGPT ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในงานรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้าทำยังไง คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในยุคที่ทุกคนก็พูดถึง AI และ AI มาแรงมากเลยนะครับ ช่วงนี้เราจะมาใช้ AI หรือว่าใช้ ChatGPT ช่วยในงานของเราได้อย่างไร ดูคลิปนี้ให้จบรู้แน่นอนครับ นี่ก็จะเป็น Facebook Page ของบริษัท Grow Engineering and Service รับเหมางานระบบไฟฟ้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ เราก็จะให้บริการติดตั้งระบบไฟฟ้า แล้วเราก็จะทำ Facebook Page ไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีคอนเทนต์ มีข้อมูลในทุกๆวัน มีการโชว์ผลงานประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องคิดหัวข้อในการทำคอนเทนต์ ซึ่งหัวข้อพวกนี้ครับ เราก็จะใช้ AI มาช่วยคิดนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ย เราจะต้องวางแผนการโพสต์ การวางข้อมูลอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มีคอนเทนต์ มีข้อมูลและเพจของเราอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ
ต่อไปเราจะมาดูวิธีการใช้งานจริงของแอป ChatGPT เลยกันเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกเปิดแอปขึ้นมา ผมจะแสดงตัวอย่างบอกว่าแรงดันไฟฟ้าตกมีผลเสียอย่างไรนะครับ เราก็พิมพ์พร้อมเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิก Enter เข้าไปนะครับ ChatGPT เขาก็จะค่อยๆหาข้อมูลแล้วก็ตอบเราออกมานะครับ บอกว่าแรงดันไฟฟ้าตกหรือว่า voltage drop หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าแรงดันไฟฟ้าลดลงจากค่าที่ควรจะเป็นเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านสายไฟหรืออุปกรณ์ต่างๆในระบบ ซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งจากการเดินสายไฟที่ยาวเกินไป ขนาดสายไม่เหมาะสมหรือโหลดไฟฟ้าที่มากเกินไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าผลเสียของแรงดันไฟฟ้าตกมีอะไรบ้าง เช่นข้อ 1 อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานผิดปกติ ข้อที่ 2 เกิดความร้อนสะสมในสายไฟ และยังอธิบายเพิ่มเติมอย่างละเอียดให้ด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ความสิ้นเปลืองพลังงาน ข้อที่ 4 ทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าสั้นลง ข้อที่ 5 เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มีวิธีแก้ให้ด้วยนะครับ ว่าจะต้องทำยังไง เดี๋ยวผมจะลองถามเขาเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าเขาก็จะไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็บอกว่ามีครับการคำนวณเขาก็จะให้สูตรมาแบบนี้เลยนะครับ ว่าสูตรคำนวณแรงดันไฟฟ้าตกสำหรับไฟฟ้า1เฟสให้ใช้สูตรนี้ แรงดันไฟฟ้าตกสำหรับ3เฟสเนี่ยให้ใช้สูตรนี้นะครับ มีตัวแปรความหมายให้ มีค่าความต้านทานของทองแดงมาให้เบื้องต้นนะครับ หรือเราอาจจะไปใช้ค่าของตามแคตตาล็อกเราก็ได้นะครับ มีตัวอย่างการคำนวณมาให้แนวทางการควบคุมแรงดันตามมาตรฐานด้วยนะครับ ว่าควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะทราบแล้วว่าเราใช้ ChatGPT ในงานติดตั้งระบบไฟฟ้าเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ยังไง ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมตอบให้ Glow Engineering รับออกแบบและติดตั้งระบบไฟฟ้าจังหวัดอุดร สวัสดีครับ